สวัสดีครับ พวกเราปั๊ก สตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า War Dog คู่ป๋าขาแสบ หนังเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง เมื่อหนุ่มวัย ยี่สิบสอง นามว่าเดวิด เขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะรวย เขาจึงทำงานทุกอย่างและทำทุกวิถีทางที่เขาคิดว่ามันจะทำให้เขามีเงินมากขึ้น แต่ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะไม่เป็นอย่างที่เขาคิด แต่แล้ววันหนึ่ง มันก็ทำให้เดวิดได้รู้จักอาชีพที่สร้างเงินให้เขาได้มหาศาล ที่สามารถหาเงินได้ในคราวเดียวถึง สามร้อย ล้านดอลลาร์ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไร อาชีพที่ว่านี้อยู่ที่ไหน ไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่หาดไมอามี่ปี สองพันห้า ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าเดวิด เดวิดเป็นชายหนุ่มธรรมดาที่ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพ และตอนนี้เขาก็ได้ทำงานเป็นหมอนวด ซึ่งได้รับค่าจ้าง เจ็ดสิบห้า เหรียญต่อชั่วโมง แต่ก่อนที่เขาจะมาเป็นหมอนวด เขาก็ผ่านงานมาถึง หก งานแล้ว และตอนนี้งานหมอนวดก็เหมือนจะไม่ใช่ทางของเดวิดแล้ว เขาจึงมีแผนอยากจะทำธุรกิจ คือขายผ้าปูที่นอนคุณภาพดีให้กับบ้านพักคนชรา ซึ่งเดวิดเนี่ยก็หาข้อมูลทุกอย่างมาเป็นอย่างดี และเขาก็คาดหวังว่ามันจะประสบความสำเร็จได้ แต่พอเขาไปเสนอขายกับคนดูแลบ้านพักคนชราจริงๆ กลับไม่มีใครซื้อ เพราะพวกเขาให้เหตุผลว่าผิวคนแก่ด้านไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าดีๆก็ได้ เดวิดเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ และตอนนี้เงินเก็บทุกบาทที่เขาเอาไปลงทุนกับผ้าปูที่นอนก็หายวับไปกับตา วันต่อมาเดวิดก็ได้ไปร่วมงานศพเพื่อน เขาจึงได้เล่าความล้มเหลวในการลงทุนขายผ้าปูที่นอนให้เพื่อนฟัง เพื่อนเดวิดจึงบอกเดวิดว่าทำไมนายไม่เอาผ้าไปขายคืนร้าน เดวิดก็บอกว่าขายไม่ได้ ฉันซื้อมาเป็นล็อต ขณะที่เดวิดกำลังคุยกับเพื่อนอยู่ เขาก็ได้เหลือบไปเห็นเอเฟมเพื่อนสนิทของเขาตอนเด็ก เมื่อเสร็จงานศพเอเฟมก็ได้ชวนเดวิดไปนั่งรถเล่น ทีแรกเดวิดก็จะไม่ไปนะครับ เพราะมีนัดลูกค้า แต่เอเฟมก็คะยั้นคะยอจนเดวิดต้องยอมไป ระหว่างทางเดวิดก็ได้ถามเอเฟมว่าทำไมกลับมาที่ไมอามี่ พอเขาเห็นไปทำงานขายอาวุธกับลุงจนได้ดิบได้ดี เอเฟมก็ตอบว่าเขาโดนลุงโกงเงินไป เจ็ดหมื่น เหรียญ เขาจึงลาออกและมาทำร้านขายของตัวเองที่นี่ พอขับรถมาได้สักพัก เอเฟมก็ได้มาแวะซื้อกัญชากับคนรู้จัก แต่พอมาถึงมันก็ไม่มีคนอยู่ และแก๊งคนดำที่นั่งอยู่หน้าบ้านจึงบอกเอเฟมว่าพวกเขามีเดี๋ยวแบ่งให้ เอเฟมก็รีบจ่ายเงินไป สามร้อย ดอลแต่พวกนั้นพอได้เงินมามันก็ทำมึนนะครับ แถมด่าเอเฟมว่าโง่อีก เอเฟมก็ไม่รู้จะพูดอะไร เขากลับมาที่รถแล้วหยิบปืนยิงขึ้นฟ้ารัวๆเพื่อขู่แก๊งคนดำจนพวกมันวิ่งหนีกันอย่างรวดเร็ว เดวิดที่เห็นในความกล้าของเพื่อน เขาก็ถึงกับยกให้เอเฟมเป็นฮีโร่ในดวงใจของเขา เพราะเขาและเอเฟมอายุเท่ากัน แต่เวลาเจอปัญหาเขามักจะหนีปัญหา แต่เอเฟมไม่หนี แถมยังสู้กลับอีก เมื่อไปเที่ยวกันเสร็จ เดวิดก็ได้กลับมาที่บ้าน เมื่อมาถึงบ้าน เดวิดก็ได้เล่าเรื่องของเอเฟมให้ภรรยาฟังว่า ชีวิตของเอเฟมนั้นน่าทึ่ง จนเขานั้นอยากเป็นเหมือนเอเฟม และพรุ่งนี้เดวิดก็มีนัดกับเอเฟมอีกด้วย เช้าวันต่อมาเดวิดก็ได้ไปหาเอเฟมตามที่นัด ระหว่างทางไป เดวิดก็ยังได้โทรไปขายผ้าปูเตียงให้กับลูกค้าที่เขาคิดว่าน่าจะต้องใช้ผ้าปูนี้แต่มันก็ไม่มีใครสนซื้อสักคนนะครับไม่นานเดวิดก็ได้ไปถึง เอ อี วาย ร้านขายของของ เอ เฟม ซึ่งตอนนี้ เอ เฟม ก็กำลังปลอมเป็นตำรวจเพื่อสอบถามราคาประมูลของคู่แข่งเดวิดเมื่อเห็นแบบนั้นก็ถาม เอ เฟม ไปว่าทำไมต้องรู้ราคาประมูลนายไม่ได้ขายอาวุธที่โดนยึดมาแล้วหรอ เอ เฟม ก็บอกว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนมาขายอาวุธให้กองทัพสหรัฐและมีลูกค้าเจ้าเดียวแต่เป็นเจ้าใหญ่และได้เงินง่ายกว่าขายทีละชิ้นซึ่ง เอ เฟม ก็สามารถหาเงินได้มากกว่า สองแสน เหรียญในแปดอาทิตย์เลยทีเดียวเดวิดที่ได้ฟังแบบนั้นก็ตาลุกวาวเมื่อเห็นเพื่อนสนใจ เอ เฟม ก็ได้เปิดเว็บไซต์สัญญาซื้อขายอาวุธที่ทางกองทัพจะลงไว้ให้สำหรับคนที่สนใจจะขายซึ่ง เอ เฟม มันก็จะมาหาสัญญาซื้อขายในนี้และงานที่เขาเลือกก็จะเป็นงานชิ้นเล็กๆที่บริษัทใหญ่ๆไม่สนใจแต่แค่งานชิ้นเล็กมันก็ทำให้เขาได้กำไรมหาศาลแล้วเดวิดเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมกองทัพถึงอนุญาตให้รายย่อยซื้อขายอาวุธกับกองทัพได้ในเมื่อมีอุตสาหกรรมผลิตอาวุธของบริษัทใหญ่อยู่ เอ เฟม เนี่ยจึงบอกไปว่ามันจำเป็นเพราะแต่ก่อนกองทัพก็อนุญาตให้แค่รายใหญ่เจ้าเดียวซื้อขายกับพวกเขาซึ่งมันก็คือการผูกขาดแต่พอมีรายย่อยไปร้องเรียนทางกองทัพจึงต้องแจ้งงานเล็กๆให้รายย่อยสามารถซื้อขายได้ส่วนพวกรายใหญ่ก็ได้งานใหญ่ๆเหมือนเดิมพอตกเย็นเดวิดก็ได้กลับบ้านและเขาต้องเจอกับข่าวดีเพราะตอนนี้แฟนสาวของเขาน่ะได้ตั้งท้องแต่ข่าวดีมันก็ทำให้เดวิดเครียดเพราะการที่มีลูกเขาจะต้องแบกรับภาระมากขึ้นขนาดตอนนี้แค่เลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเช้าวันต่อมาเดวิดก็ได้ไปเล่าเรื่องนี้ให้เอเฟมฟังเอเฟมที่เห็นแบบนั้นเขาจึงชวนเดวิดมาทำงานกับเขาด้วยเดวิดเนี่ยก็ตอบตกลงไปนะครับเพราะนี่น่าจะเป็นทางเดียวที่มันจะสามารถทำให้เขารวยได้ทีแรกเดวิดก็จะไม่ทำเพราะเขากับแฟนเกลียดและต่อต้านสงครามอย่างมากเอเฟมจึงบอกเดวิดว่างานที่เราทำมันไม่ได้เป็นการสนับสนุนสงครามแต่ว่าสงครามมันเกิดขึ้นเองและเราแค่ไปทำธุรกิจกับมันใครๆก็ทำกันและคำพูดของเอเฟมมันก็ทำให้เดวิดยอมตกลงร่วมงานนะครับเมื่อกลับไปที่บ้านเดวิดก็ได้โกหกแฟนเขาว่าเขากับเอเฟมได้ร่วมกันทำธุรกิจคือขายผ้าปูเตียงให้กับกองทัพสหรัฐซึ่งแฟนเดวิดเขาก็เชื่อและเธอยังสนับสนุนธุรกิจนี้อีกด้วยหกอาทิตย์ต่อมาเอเฟมก็ได้ก่อตั้งบริษัท เอ อี วาย และได้สอนทุกอย่างเกี่ยวกับการค้าอาวุธให้เดวิดทั้งยี่ห้อปืนระเบิดและอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงช่องว่างของกฎหมายเมื่อเห็นว่าเดวิดพร้อมแล้วพวกเขาก็เริ่มหาสัญญาเล็กๆที่พวกเขาจะสามารถชนะเมื่อเห็นสัญญาที่ต้องการแล้วพวกเขาก็เริ่มโทรติดต่องานเพื่อตามหาอาวุธที่ระบุในสัญญาซึ่งมันก็ไม่ง่ายนะครับบางทีพวกเขาก็โดนด่าว่าเป็นหมาสงครามหรือพวกหากินกับสงครามแต่พวกเขาก็ชื่นชอบชื่อนี้และตอนนั้นพวกเขายังมีหุ้นส่วนลับชื่อว่าลาฟ ลาฟเป็นเจ้าของร้านซักรีดสิบสี่แห่งในไมอามี่ที่จะคอยเป็นแหล่งเงินสนับสนุนทุนให้บริษัทเพื่อแลกกับส่วนแบ่ง ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่จริงแล้วลาฟโดนเอเฟมหลอกใช้มาโดยตลอด เพราะเอเฟมไปบอกว่าที่เขาต้องค้าอาวุธเพื่อปกป้องอิสราเอลจากศัตรู เมื่อเงินทุนได้แล้วเอเฟมก็ได้ไปเที่ยวบาร์และหาสาวๆมาอึบแต่ว่าสาวนั้นดันมีแฟนแล้วทำให้เอเฟมเนี่ยโดนต่อยยับกลับมา และเดวิดก็โดนลูกหลงไปด้วย แต่เดวิดก็ไม่โกรธแถมเขายังขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่เอเฟมช่วยเขา ขณะที่กำลังซึ้งก็ได้มีคนโทรเข้ามา ซึ่งปลายสายก็คือทางกองทัพที่โทรมาบอกเดวิดว่าพวกเขานั้นชนะสัญญาบาเรตต้าซึ่งสัญญานี้พวกเขาจะต้องส่งปืนให้กองทัพสหรัฐในอิรักทั้งสองดีใจมาก เพราะนี่เป็นงานใหญ่งานแรกที่พวกเขาจะได้ทำ และพวกเขาจะได้ หกแสน เหรียญกับงานนี้ ส่วนเดวิดก็จะได้ส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ตกลงกับเอเฟมไว้ ซึ่งมันก็ได้เยอะกว่างานนวดที่เขาทำทั้งชาติซะอีก เมื่อได้งานทั้งคู่ก็ได้หาของและจัดส่งให้กองทัพทันที แต่ทว่าการขนส่งนั้นมีปัญหา เพราะการขนส่งปืนจากอิตาลีไปอิรักไม่สามารถทำได้ พวกเขาจึงแก้ปัญหาโดยการขนส่งจากจอร์แดนไปอิรักแทน แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อปืนของพวกเขาถูกยึดที่จอร์แดน ทำให้ผู้กองโทรมาต่อว่าพวกเขาพร้อมขู่จะยกเลิกสัญญา ซึ่งการที่ถูกยกเลิกสัญญา มันจะทำให้พวกเขาหาสัญญาอื่นๆไม่ได้ เอเฟมจึงได้แสดงละครน้ำเน่าจนผู้กองเห็นใจและให้โอกาสพวกเขาแก้ตัว วันต่อมาทั้งสองได้เดินทางไปที่จอร์แดน เมื่อไปถึงพวกเขาก็ได้จ้างคนไปจัดการเคลียร์กับศุลกากรเพื่อเอาปืนมา แต่คนพวกนั้นดันขโมยปืนมาทั้งรถซะงั้น แต่พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้ และต้องขนปืนไปอิรักในวันนี้ พวกเขาจึงได้จ้างให้คนลักลอบขนส่งที่เก่งที่สุดในเมืองนี้ให้พาข้ามฟากไปอิรัก แต่ระหว่างทางน้ำมันมันก็เหมือนจะหมด เอเฟมจึงถามคนที่พาเขาไปว่านายจะเติมน้ำมันไหม คนที่ลักลอบก็ตอบมาว่าเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงน้ำมันมันฟรีที่นี่พวกเขาได้ขับรถข้ามทะเลทรายไปจนค่ำ เอเฟมและเดวิดก็เผลอหลับไปพอดี พอตื่นขึ้นมาพวกเขาก็เห็นว่าอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน แต่คนขับรถที่พาพวกเขามานั้นหายไป เดวิดจึงได้ตามหา และเขาก็ต้องตกใจ เพราะเขาดันไปเห็นว่าภายในปั๊มน้ำมันมีคนโดนฆ่าตายอยู่ เดวิดจึงรีบวิ่งมาปลุกเอเฟมและบอกว่ามีคนตายที่นี่ แต่เอเฟมนั้นก็ไม่สนใจ แถมยังเดินลงมาจากรถไปฉี่อีก แต่ตอนนั้นมันก็ได้มีรถของกองทัพอิรักกำลังมุ่งหน้ามาทางพวกเขา เดวิดก็รีบตะโกนเรียกเอเฟม เอเฟมที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบใส่กางเกงและรีบวิ่งขึ้นรถมาและขับออกไปทันที ซึ่งตอนนั้นคนที่พาพวกเขามาที่นี่ก็โผล่มาพอดี พอเขาไปเอาน้ำมันมา เมื่อเห็นรถขับออกไป เขาจึงต้องรีบวิ่งตามไป แต่เขาก็วิ่งเร็วจนสามารถโดดขึ้นรถมาได้ แต่ตอนนี้รถของกองทัพอิรักก็จี้ตูดพวกเขามาเต็มที แถมพวกนั้นก็อาวุธครบมือ และกำลังรัวกระสุนใส่พวกเขา แต่ทว่าตอนนั้นกองทัพสหรัฐก็ได้ขับเฮลิคอปเตอร์ออกลาดตระเวนมาพอดี ทำให้พวกเขารอดมาได้ และส่งมอบอาวุธให้ทางกองทัพสหรัฐได้สำเร็จ เมื่อได้รับค่าจ้างแล้ว กองทัพก็ได้พาทั้งสองไปส่งที่สนามบิน และสัญญานี้มันก็ทำให้พวกเขาโด่งดัง และได้จับงานใหญ่มากขึ้น จนตอนนี้พวกเขามีเงินมหาศาล มีรถหรูขับ มีบ้านหลังใหญ่อยู่ ส่วนลาฟก็พอใจในผลลัพธ์ของทั้งคู่ จนเขาได้เพิ่มเงินลงทุน ให้บริษัท เอ อี วาย อีก สิบ ล้านดอลลาร์ และเงินนี้มันก็ทำให้พวกเขามีเงินขยายบริษัท และลงทุนในสัญญาใหญ่ๆได้ เอเฟมและเดวิดได้ขยายบริษัท และมีพนักงานเหมือนกับบริษัทใหญ่ เพื่อความน่าเชื่อถือที่จะทำให้พวกเขานั้นชนะสัญญา คืนต่อมาขณะที่เดวิดกำลังนอนกอดภรรยาอยู่ ลูกของเขาก็เกิดร้องขึ้นมา เดวิดจึงอาสาออกมาหาลูก เขาได้อุ้มลูกมานั่งดูสัญญา และจู่ๆเขาก็ได้เจอเข้ากับสัญญาที่ต้องการ เดวิดรีบโทรตามเอเฟมมาหาเขาทันที ซึ่งสัญญาที่เดวิดเจอก็คือการขนส่งอาวุธมหาศาลไปที่อัฟกัน เพราะอเมริกาจะสร้างค่ายใหม่ที่อัฟกัน เมื่อดูอาวุธที่กองทัพต้องการแล้ว พวกเขาก็ได้เลือกของชิ้นเล็ก แต่มูลค่ามหาศาล นั่นก็คือกระสุนปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ซึ่งมันมีมูลค่าสูงถึง สามร้อย ล้านดอลลาร์ เมื่อเห็นรายได้ที่จะได้รับ ทั้งคู่ก็ตาลุกวาว พร้อมกับพูดว่าพวกเขาจะชิงสัญญานี้มาให้ได้ เช้าวันต่อมาทั้งสองก็ได้เดินทางไปเสนอราคาทันที และพวกเขาก็ได้สัญญานี้มา แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ถึงแม้พวกเขาจะได้สัญญา แต่มันก็มีปัญหาตรงขนส่ง และจำนวนของที่พวกเขาต้องการ เพราะพวกเขาต้องรวมของจากทั่วโลก ต้องการใช้ขนส่งเป็นสิบ และใบอนุญาตเป็นร้อย ทำให้ตอนนี้เดวิดและเอเฟมจนปัญญาสุดๆ แต่เดวิดเขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาได้ติดต่อไปหาพ่อค้าอาวุธรายใหญ่ที่คิดว่าจะหาของให้เขาได้ จนเขาได้เจอกับเฮนรี่ พ่อค้าอาวุธรายใหญ่มาก เมื่อเจอเฮนรี่ เดวิดและเอเฟมก็ได้บอกว่า พวกเขาต้องการให้เฮนรี่หาลูกปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อย ล้านชิ้น เฮนรี่ก็บอกไปว่าไม่มีปัญหา เพราะเขานั้นมีตัวแทนในอัลเบเนีย ซึ่งประเทศนี้เตรียมอาวุธไว้หลายสิบปี กันศัตรูบุก และพวกนั้นกำลังจะโละของทิ้ง ทำให้เฮนรี่หาของได้ในราคาถูก และเขาจะขายลูกปืนให้เดวิดและเอเฟมในราคาลูกละสิบเหรียญ ส่วนขนส่งส่งที่ละ แปดหมื่น เอเฟมเนี่ยก็ยิ้มเลยล่ะครับ แต่เดวิดดูสีหน้าไม่ดี เพราะเขาเพิ่งรู้ว่าเฮนรี่เป็นบุคคลเฝ้าระวัง เขาเลยกลัวจะมีปัญหา เมื่อกลับมาถึงบริษัท เดวิดก็พยายามบอกเอเฟมว่าทำแบบนี้มันจะเสี่ยงเกินไป เพราะมันผิดกฎหมาย เอเฟมที่โดนความโลภเข้าครอบงำ เขาก็ไม่สน เขาได้หว่านล้อมเดวิดจนเดวิดต้องยอม จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปหาเฮนรี่เพื่อ confirm order แต่พวกเขาขอดูของจริงก่อน วันต่อมาเดวิดและเอเฟมก็ได้ไปที่อัลเบเนีย เมื่อไปถึงทั้งสองก็ตะลึง เพราะในโกดังที่เฮนรี่บอก มันมีทุกอย่างทั้งเครื่องบิน ปืน และอุปกรณ์ทุกอย่างที่เอาไว้สำหรับรบ และที่สำคัญกระสุน เอ เค สี่สิบเจ็ด ที่พวกเขาอยากได้ มันก็มีครบตามที่พวกเขาต้องการอีกด้วย เอเฟมเนี่ยเขาก็ไม่รอช้า เขารีบทดสอบสินค้าทันที เมื่อรู้ว่ามันใช้ได้ เขาก็ตอบตกลงที่จะซื้อสินค้ากับเฮนรี่ทันที จากนั้นพวกเขาก็รีบกลับบริษัทเพื่อไปยื่นใบประมูลราคา ก่อนที่จะหมดเขต พวกเขารอสัญญาอยู่นาน ห้า เดือน จนในที่สุดพวกเขาก็ชนะประมูล และได้สัญญานี้มา แต่ก่อนที่พวกเขาจะส่งของได้ รัฐบาลจะต้องตรวจสอบพวกเขาก่อน เดวิดและเอเฟมจึงจัดการปลอมแปลงเอกสารของบริษัททันที เมื่อเอกสารพร้อมทั้งสองก็ได้ไปยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ที่คลังแสงอาวุธซึ่งทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีทั้งกองทัพเชื่อใจและยอมให้ทั้งสองทำงานนี้แต่พอออกจากห้องประชุมเอเฟมเนี่ยเขาก็หัวร้อนเพราะเขาเพิ่งรู้ว่าพวกเขาเสนอราคาต่ำกว่าคู่แข่งไปถึงห้าสิบสามล้านเหรียญเดวิดจึงบอกเอเฟมให้มองในด้านดีที่พวกเขาได้สัญญามาเมื่อสัญญาราบรื่นพวกเขาก็ต้องขนส่งกระสุนเอเฟมจึงขอให้เดวิดช่วยไปคุมการขนส่งที่อัลเบเนียส่วนเขาจะดูความเรียบร้อยของบริษัทซึ่งก่อนไปเดวิดก็ได้ร่างสัญญาส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาให้เอเฟมเซ็นเพื่อมีอะไรผิดพลาดเขาจะได้ไม่เหนื่อยฟรีวันต่อมาเดวิดก็ได้เดินทางไปที่อัลเบเนียเพื่อคุมการขนส่งแต่แล้วเขาก็ต้องเจอปัญหาเพราะกระสุนที่เขาได้กับที่ไปดูมันไม่เหมือนกันวันนี้พวกเขาได้กระสุนของจีนซึ่งขัดต่อนโยบายของอเมริกาเดวิดจึงโทรไปบอกเอเฟมว่าข้างกล่องที่บรรจุกระสุนมีแต่ภาษาจีนเราจะใช้ไม่ได้เอเฟมเนี่ยก็โมโหมากเขาได้โทรไปโวยวายกับเฮนรี่เฮนรี่ก็ตอบกลับเพียงว่าก็นายไม่ได้บอกฉันตั้งแต่แรกมันไม่ใช่ความผิดของฉันพูดจบเฮนรี่ก็วางสายไปทำให้ตอนนี้เดวิดและเอเฟมต้องมารวบรวมกระสุนจากเจ้าอื่นแทนแต่มันก็มีไม่พอที่จะส่งและตอนนี้กำหนดส่งก็ใกล้มาถึงแล้วเอเฟมจึงเดินทางมาหาเดวิดพร้อมแผนใหม่คือเขาจะจัดการเปลี่ยนกล่องใส่กระสุนให้เป็นกล่องกระดาษแค่นี้กองทัพก็ไม่รู้แล้วแต่พวกเขายังประหยัดค่าขนส่งอีกเดวิดที่เห็นว่าผิดกฎหมายเขาก็ไม่อยากทำแต่เอเฟมก็ได้กล่อมเดวิดจนเดวิดยอมอีกตามเคยเมื่อตกลงกันได้แล้วทั้งคู่ก็ได้ไปติดต่อคนผลิตกล่องที่เป็นเพื่อนของคนขับรถของพวกเขาแต่ทั้งสองก็ไม่ได้บอกความจริงกับเจ้าของบริษัทผลิตกล่องพวกเขาโกหกไปว่ามีปัญหาเรื่องการขนส่งจึงต้องเปลี่ยนกล่องทางด้านเจ้าของบริษัทผลิตกล่องก็ไม่ได้ถามอะไรมากเมื่อรู้รายละเอียดเขาก็ลงมือทำทันทีเมื่อได้กล่องกระดาษมาแล้วเดวิดและเอเฟมก็จ้างคนมาเปลี่ยนกระสุนไปใส่กล่องกระดาษขึ้นมาทันทีซึ่งค่าใช้จ่ายที่พวกเขาเสียไปก็เพียงแค่แสนดอลลาร์เท่านั้นเดวิดและเอเฟมก็กลั้นหัวเราะแทบไม่อยู่เพราะการเปลี่ยนกล่องมันทำให้พวกเขาได้กำไรเพิ่มถึงสามล้านดอลลาร์เลยทีเดียวและหนังก็ตัดมาวันที่แปดธันวาคมปีสองพันเจ็ดบริษัท เอ อี วาย ได้ส่งกระสุนห้าล้านนัดแรกให้กองทัพในอัฟกันทุกอย่างราบรื่นและเป็นไปตามอย่างที่พวกเขาคาดหวังระหว่างที่เดวิดอยู่ที่อาร์เบเนียเพื่อส่งมอบของให้ครบเอเฟมก็ได้โทรมาหาเขาพร้อมโวยวายว่าเฮนรี่มาซื้อกระสุนมาแค่ลูกละสองเหรียญแต่มันมาขายพวกเขาตั้งสิบเหรียญทำให้เอเฟมเนี่ยโกรธมากและอยากจะเอาคืนเฮนรี่โดยการตัดเฮนรี่ออกจากข้อตกลงเดวิดที่ได้ฟังแบบนั้นเขาก็รีบห้ามเพราะมันไม่ใช่เรื่องดีเพราะแค่นี้พวกเขาก็ได้กำไรมหาศาลแล้วแต่ด้วยความที่เจ้าคิดเจ้าแค้นเอเฟมเขาก็ไม่ฟังเดวิดจึงสวนกลับไปว่าถ้าเอเฟมไม่หยุดเขาจะกลับเดี๋ยวนี้เพราะเขารู้สึกว่าเขาอุตส่าห์ทนอยู่ที่นี่เกือบเดือนเพื่องานนี้แต่เอเฟมที่นอนรออยู่บ้านกลับจะมาพังมันเอเฟมที่ได้ฟังเดวิดบ่นเขาจึงรีบบอกว่าจะไม่ทำแล้วพอวางสายจากเดวิดเอเฟมก็ได้ไปเอาสัญญาหุ้นส่วนของเดวิดออกมาทำลายทิ้งด้านเฮนรี่ที่ทราบเรื่องเขาก็ได้พาคนไปจับตัวเดวิดมาซ้อมเฮนรี่ได้บอกเดวิดว่าถ้าจะตัดฉันออกจากสัญญาจะต้องมีคนตายแน่นอนพูดจบเฮนรี่และพวกก็เดินจากไป ด้านเดวิดเมื่อโดนขู่เขาก็กลัวนะครับ เขาได้ไปที่ห้องพักและเก็บของทุกอย่าง แล้วบินกลับไมอามี่ไปทันที แต่ก่อนจะไปเจ้าของบริษัทผลิตกล่องก็ได้มาบอกเดวิดว่าเอเฟมยังไม่ได้จ่ายเงินพวกเขาเลย และเขาก็รู้เหตุผลที่เดวิดและเอเฟมเปลี่ยนหลังกระสุนด้วย เดวิดจึงบอกว่าเดี๋ยวไปถึงไมอามี่แล้วเขาจะจัดการโอนเงินให้ พูดจบเดวิดก็ออกเดินทางทันที เมื่อถึงไมอามี่เดวิดได้ไปที่บริษัทพร้อมขอลาออกและขอส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เอเฟมเนี่ยมันก็ไม่อยากจ่าย เดวิดจึงเดินไปหยิบสัญญา แต่พอเปิดลิ้นชักออก เขาก็ไม่พบอะไรเลย เดวิดเนี่ยเขาก็โมโหมาก เขาจึงเขวี้ยงของใส่กระจกกั้นห้องแล้วเดินออกไป เพราะเขาไม่อยากเกี่ยวข้องกับเอเฟมอีก สามเดือนต่อมาเดวิดได้กลับไปทำงานขายผ้าปูที่นอนเหมือนเดิม ระหว่างจะกลับบ้านลาฟก็ได้มาหาเดวิดบอกว่าเอเฟมบอกให้เขามาขอโทษกับทุกสิ่งที่เคยทำให้เดวิดโกรธและเขาอยากคุยกับเดวิดตอนนี้ลาฟจึงได้นัดทั้งคู่ไปพบกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เมื่อทั้งสองมาพบกัน พวกเขาก็ทักทายและได้ขอโทษกัน เอเฟมได้บอกเดวิดว่าเขาไม่อยากให้เดวิดไปมือเปล่า เขาเลยจะจ่ายเดวิดให้ปีละ ห้าหมื่น เป็นเวลา สี่ ปี เดวิดที่ได้ฟังเนี่ยเขาก็โกรธมากกว่าเดิม เพราะจากจะได้ สี่ ล้าน แต่เขากลับได้เพียงแค่ สองแสน แถมยังผ่อนจ่ายอีก เดวิดจึงบอกเอเฟมว่าฉันมีหลักฐานที่เราปลอมแปลงเอกสารทุกอย่าง ถ้านายไม่จ่ายฉัน ฉันก็ทำลายนายได้ ลาฟที่นั่งฟังเนี่ยเขาก็งง เพราะเขาเพิ่งรู้ว่าโดนหลอก ส่วนเอเฟมที่ไม่พอใจ เขาก็รีบเดินออกจากร้านอาหารทันที ด้านเดวิดก็ได้กลับบ้านมาหาลูกเมีย แต่ขณะที่กำลังเล่นกับลูก เดวิดก็ได้รับสายให้เขาไปให้ปากคำ เกี่ยวกับการเปลี่ยนรังกระสุนที่อัลเบเนีย เดวิดเนี่ยก็ไม่รู้จะทำไง เขาจึงไปให้ปากคำ แต่ระหว่างทางลงลิฟต์ที่อพาร์ตเมนต์ เดวิดก็ได้เจอกับเอเฟม เอเฟมก็ได้บอกเดวิดว่าเขาก็ได้รับสายให้ปากคำเรื่องการเปลี่ยนกล่องกระสุนเหมือนกัน และตอนนี้เขารู้สึกเสียใจที่ทำอะไรแย่ๆจนเรื่องบานปลาย เดวิดที่ได้ฟังเนี่ยเขาก็ขำนะครับ พร้อมบอกเอเฟมว่านายหยุดแสดงเถอะที่นายมาหาฉันและพูดดี เพราะกลัวว่าฉันจะให้การอะไรที่เสี่ยงกับนายไป เอเฟมเมื่อโดนจับได้มันก็เลิกตอแหล เดวิดจึงชกไปที่หน้าเอเฟมไปหนึ่งทีเพื่อระบายความโกรธ เมื่อลิฟต์มาถึงชั้นล่าง ทั้งสองก็โดน เอฟ บี ไอ ที่รออยู่จับตัวไปทันที ทั้งสองได้ถูกสอบสวนอย่างหนัก แต่ก่อนหน้านี้เจ้าของบริษัทผลิตกล่องได้โทรไปแจ้งเรื่องการเปลี่ยนกล่องกระสุนกับตำรวจ ตำรวจเนี่ยเขาก็ได้สอบสวนนานอยู่หลายเดือนจนได้ข้อมูลมา และทำให้ลาฟโดนจับ ลาฟจึงเสนอขอเป็นสายให้ตำรวจ เพื่อจะหาข้อมูลกับเดวิดและเอเฟม ซึ่งวันที่ลาฟนัดทั้งคู่ไปที่ร้านอาหาร เขาได้ติดเครื่องดักฟังไปด้วย ทำให้ตำรวจรู้เรื่องทั้งหมด เมื่อการสอบสวนเสร็จ เอเฟมถูกตั้งข้อหา เจ็ดสิบ คดี และถูกจำคุก สี่ ปี เดวิดเนี่ยยอมรับผิด เขาจึงถูกตัดสินให้กักบริเวณอยู่ในบ้าน เจ็ด เดือน เวลาผ่านมาเมื่อครบกำหนด เดวิดก็ได้ออกขายผ้าปูที่นอนเหมือนเดิม จนได้มีคนโทรติดต่อให้ไปหา เมื่อเดวิดไปถึงก็พบว่าคนคนนั้นคือเฮนรี่ เฮนรี่รู้สึกขอบคุณที่เดวิดไม่ซักทอดถึงเขาสักคำ ด้วยความซาบซึ้งในความมีน้ำใจของเดวิด เฮนรี่จึงมอบส่วนแบ่งที่เขาได้รับจากการขายกระสุนให้เดวิดไป เพื่อเป็นการตอบแทน และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ และถ้าหากทุกท่านชื่นชอบผลงานการสปอยของพวกเรา ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ